สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดามิเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ อันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมการขยายพันธุ์หญ้าด่างนะครับ อันนี้ได้หญ้าด่างนะครับ เป็นหญ้าที่อยู่ตามริมรั้วเราทั่วไปนะครับ แต่มันด่างนะครับ มันด่างสวยๆนะครับ ก็เลยเอามาปลูกนะครับ นี่มันด่างแบบด่างแท้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ด่างเทียมนะครับ อันนี้ด่างเกือบทุกใบเลยนะครับ ทุกใบเลยนะครับวันนี้ นี่ก็จะมาขยายพันธุ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ขยายพันธุ์โดยการปักชำนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าตามข้อเขามีรากนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มการขยายพันธุ์กันเลยนะครับ ก็ผมใช้ดินที่อยู่ริมริมคอกวัวนะครับ ริมริมคอกวัวนะครับ แล้วก็ดินที่ขุดมาจากสวนนะครับ ที่มันอยู่เลาะริมชายป่านะครับ นี่ผมก็จะตัดเอาตามข้อนะครับที่มีรากนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มันจะมีรากแทงขึ้นมานะครับ ผมก็ตัดระหว่างข้อแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ารากเขาจะแตกออกมานะครับ อันนี้ผมเห็นรากเยอะนะครับ รากเยอะผมก็เลยต้องตัดชำนะครับ เพราะว่าต้นเขาเริ่มที่จะพร้อมขยายพันธุ์เรียบร้อยนะครับ ผมก็เลยทำการขยายพันธุ์มาในคลิปนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถ้าใครมีก็สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้มันเผือกนะครับ เดี๋ยวหาชำไว้แถวนี้นะครับ เผื่อมันกลับมาด่างอีกนะครับ ก็ดินนะครับผมก็เอามาผสมกันนะครับ เพราะว่าดินปลูกหมดนะครับ ช่วงนี้ใบก้ามปูหมด กาบมะพร้าวสับหมด ขุยมะพร้าวหมดทุกอย่างนะครับ ยังสั่งมาไม่ได้นะครับตอนนี้ ก็ต้องขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ หาดินที่มันเหมาะสมนะครับกับต้นไม้เรานะครับ หาดินดีๆมาให้ต้นไม้นะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ต้นไม้ที่สวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หกเจ็ด กิ่งนะครับที่ได้นะครับ อันนี้ ก็ชำนะครับ ใส่กระถาง น่าจะเจ็ดนิ้วนะครับอันนี้ นี่ด่างสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม กิ่งนี้ใบสวยลายสวยนะครับ นี่เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ เอามาเป็นต้นแม่พันธุ์ เดี๋ยวจะเสริมดินให้อีกนะครับ เพราะว่ากระถางเริ่มโป่งแล้วนะครับวันนี้ตักดินเข้าไปให้เขาอีกนะครับ ก็จะมีเศษฟางเยอะแยะนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เดือนกันยาก็ฝนก็จะตกนะครับ ก็ระวังพวกรากเน่าโคนเน่าด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครปลูกต้นไม้นะครับ ที่บ้านเยอะๆนะครับ ก็ระวังนะครับ ถ้าอันไหนมันแออัดเกินไปแล้วก็ยกย้ายห่างๆกันนะครับ เพื่อให้เขาได้รับแสงได้รับอากาศนะครับ ที่ถ่ายเทนะครับ เชื้อโรคก็จะไม่มาทำให้ต้นไม้เราเน่าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มปลูกกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ผมก็จะเอาเศษฟางนะครับรองก้นกระถางนะครับ เนื่องจากเราไม่มีกาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับเราหมดแล้วนะครับ ผมก็ใช้ฟางนะครับรองนะครับ รองก้นกระถางแล้วก็ใช้ดินรองก้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ชำลงไปเลยนะครับก็กบๆเข้าไปนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ชำ ชำเราก็ชำลงไปให้มันกบตรงข้อนี่ครับ อะไรที่มีรากเราก็ถมกบตรงรากนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ นี่ก็ทำเหมือนกันนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ดินก็มีแค่นี้นะครับวันนี้หมดแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเอามาใหม่นะครับ ไปหาเลาะขุดมาใหม่นะครับที่ผมใส่ฟางรองก้นกระถางนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่มีกาบมะพร้าวสับนะครับ ผมกลัวไอ้มันจะแน่นเกินไปแล้วน้ำไม่ระบายนะครับ ผมก็เลยเอาพวกเศษฟางรองก่อนนะครับ กาบมะพร้าวหมดก็คือหมดเลยนะครับ ที่สวน ต้องหามาใหม่นะครับ สั่งซื้อมาใหม่นะครับ หมดแล้วหมดเลย ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้เข้ามาชมกันต่อไปนะครับ เวลาผมลงคลิปปุ๊บ แจ้งเตือนก็จะเด้งนะครับ ขึ้นในโทรศัพท์นะครับ ในคอมของท่านผู้ชมนะครับ ให้ ว่าผมลงคลิปใหม่แล้วนะ มาชมกันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ อันนี้ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เพิ่งขยายพันธุ์ครั้งแรกนะครับของเจ้าหญ้าด่างนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นหญ้าที่ขึ้นตามริมรั้วแล้วมันด่างนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็นด่างแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นเขียวทั่วไปนะครับของหญ้า ถ้าใครมีก็สามารถนำมาขยายพันธุ์แบบนี้ได้เลยนะครับ ดินอาจจะไม่ได้ใช้เหมือนผมก็ได้นะครับ ที่จริงมันใช้ดินอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ ธาตุอาหารเขา มีเพียงพอนะครับ คิดว่า ดินนี้น่าจะเหมาะสมกับ ต้นนี้ อะไรก็จัดไปนะครับท่านผู้ชม ฟางเริ่มหมด เหมือนจะ เหมือนจะมีแต่ฟางเศษฟางยาวๆนะครับ กิ่งนี้ไม่ค่อยด่างชัดเท่าไหร่นะครับ ก็มีบาง ก็มีด่างบ้างนะครับ อันนี้เป็นดินรอบๆคอกวัวนะครับ เพราะว่า น่าจะมีธาตุอาหารที่ เพียงพอนะครับ พวกไนโตรเจนนะครับ น่าจะเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบ เอาดินในตัวคอกวัวเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับ ไนโตรเจนเยอะ เดี๋ยว มันเน่านะครับ ใบเน่าใบเหลืองนะครับ ถ้าผมมีต้นไหนที่พร้อมขยายพันธุ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์แล้วก็ถ่ายคลิปลงช่องให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการขยายพันธุ์นะครับ โดยการปักชำนะครับ หญ้าด่างนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรดน้ำนะครับ รดน้ำก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ด่างสวยมากเลยกระถางแรก ก็จะตั้งไว้ริมรั้วนะครับ เพื่อให้เขาได้รับแสงที่เหมาะสมนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนาครับท่านผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมทุกท่านครับผม